ที่14แล้วมันจะครอบคลุมไปจนหมดงาน วันที่19 9 โมงเช้านะคะใครที่ลืมจดนะคะวันที่14 9 โมงเช้า ไปตรวจกันทุกคนนะคะ ATK เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้ประกอบการ
ดีแล้วว่างานลอยกระทงเราได้ขายแน่ <laughs> กว่าจะได้ก็หลายรอบนะคะก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของคณะกรรมการ จังหวัด ที่กลัวว่าจะมีการระบาดเพิ่มขึ้นตัวเลขเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจังหวัดพิษณุโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันแพร่ระบาดอยู่ในตลาดนะคะทีนี้ในตลาดเนี่ยเท่าที่นายกเช็คเจอเนี่ย มันก็เป็นคนในเมืองเนี่ยน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน ข้างนอกนอกเขตนะคะซึ่งก็นอกเหนือการขายของ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ว่าบอกว่า เอาให้จัดไม่ให้ขายของได้ไหมเอาเราบอกแล้วเขาจะมาทำอะไรกันล่ะ มาเดินลอยกระทงแล้วกลับบ้านอันนี้เขามานะมาเดินลอยกระทงแล้วก็มาซื้ออาหารเราไม่มีโต๊ะให้ทานเราก็จะได้กลับบ้านกันบ้างอะไรกันบ้างเราไม่มีพื้นที่ปิดอย่างที่อื่นเราเป็นพื้นที่เปิดก็พยายามอธิบายให้ท่านฟังแต่เขาก็โอ้โหมีมาตรการเยอะแยะนะคะส่วนหนึ่งซึ่งผู้ประกอบการจะต้องทำตามมาตรการของเขาก็คือหนึ่ง ต้องฉีดโควิดก่อน โควิดนายกถามกันนะว่าในนี้ใครไม่ได้ฉีดโควิด2 เข็มมีไหม มาตรการตรวจ ATK นะ ทุกคนที่เข้าไปในงานจะต้องเป็นอย่างนี้หมดแล้วแถมนะแถมบอกว่าคนมาเที่ยวเนี่ยไปถามที่บอกว่า เขาฉีดวัคซีน2 เข็มหรือเปล่านายกว่าถ้าถามอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกเราไม่ได้ มีบริเวณชัดเจนว่าถ้าเข้ามาถ้าไม่ฉีดแล้วเราไม่ให้เข้าพื้นที่เราไปที่พื้นที่เปิดคนเดินมาเดินมาแล้วจังหวัดไม่ได้มีมาตรการบอกว่าใครจะมาพิษณุโลกเนี่ยต้องฉีดวัคซีน2 เข็มนะก็ไม่ได้บอกอย่างนั้นแล้วเราจะไปถามคนได้อย่างไรอะไร ท่านก็เลยบอกเอาอย่างนั้นก็เอาว่าประกาศก็แล้วกัน เชิญชวนมาเที่ยวเนี่ยต้องใส่แมสนะต้องฉีดวัคซีน2 เข็มนะ ฉีดไม่ฉีดไม่รู้นะแล้วก็ ผู้ประกอบการก็ต้องตรวจ ATK ด้วย ตรงนี้ถนนนี่ก็เข้าลอด ใต้สะพานเข้าได้มีพิธีว่าจะปิดกี่โมง เพราะว่าโดยปกติคนพิษณุโลกนายกก็แต่งเมืองให้กลางคืนด้านบนเวทีไม่มีละ เขาไม่ให้มีการแสดงอะไรประมาณนี้ก็มีเล็กๆอะไรประมาณนี้นะก็พวกเราก็ขายของเดินไปเดินมา ประมาณอย่างนั้นลักษณะอย่างนั้น ท่านก็บอกว่าถ้าทำดีเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสอันดีให้เราจัด งานปีใหม่ต่อได้ ถ้าคราวนี้เจ๊งเจ๊งหมายความว่าทั้งประเทศติดกันหมดอย่างนี้นะสงสัยลุงตู่คงไม่ให้จัดนายกว่านะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาให้ดีเหมือนกันเนาะอย่างงู้นเราจะทำอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพอดีเจ๊หมวยรู้ว่ามีการประชุมตรงนี้ยกก็จะมาบอกพวกเราว่าดีใจด้วยนะที่พวกเราก็จะได้ทำมาหากินกันอีกสักหน่อยนึงอะไรประมาณนี้ซื้อก็กลัวคนขายต่างคนต่างกลัวกันไม่รู้ว่า มันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะเราก็จะมีจัดคิวให้อะไรให้ประมาณนี้ก็ให้ความมั่นใจว่างานครั้งนี้อยากให้พวกเราได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดเพราะมันจะเป็น ตัวอย่างว่าบอกว่าจัดให้ดีนะมันจะเป็นตัวอย่างว่าปีใหม่ได้จัดหรือไม่ได้จัด เข้มก็เลยอยากมาบอกพวกเราว่าดีใจด้วยแล้วก็เวลาเขาทงเสร็จปั๊บธันวาเราเริ่มอีกแล้ว ธันวาจะเป็นปีของการท่องเที่ยวนะคะมาซื้ออาหารเราเยอะๆท่านผู้ว่าบอกว่า
รายละเอียดมาตรการเนี่ยก็คือมาตรการป้องกันตัวเราเองด้วยนะคะหลักๆสำคัญเลยคือเราป้องกันตัวเราเองก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องเตรียมไปเมื่อสักครู่ก็คุยกับท่านประธานชมรมนะคะบอกว่าอยากให้ใส่เฟสชิลด์ด้วยคือนอกเหนือจาก2ชั้นแล้วนี่คือเรากันตัวเราเองเนาะใส่เฟสชิลด์แล้วก็เตรียมถุงมือไป แล้วถุงมือเนี่ยพอใช้ไปสักพักนึงต้องเปลี่ยนนะคะเตรียมพกถุง ที่สำหรับใส่เขาเรียกขยะติดเชื้อ นะคะคือมันเราเตรียมไปด้วยทีนี้จะให้รู้ได้ยังไงว่ามันเป็นขยะติดเชื้อขออนุญาตมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงเตรียมถุงแดงไป หรือผูกโบแดงนะคะขออนุญาตนะคะเจ๊หมวยร้านนะคะนอกจากเตรียมในเรื่องของถุงทั่วไปแล้วขอให้ใช้ถุงแดงหรือผูกมัดปากถุงด้วยเชือกสีแดง มาตรการที่เราจัดเนี่ยเป็นมาตรการที่เราก็ทำเต็มที่แล้วแม่ค้าก็ทำเต็มที่แล้วเพื่อที่จะเตรียมให้ขายของได้เปิดเมืองได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เนี่ยเรามีจุด เช็คอินหมายถึงว่าจุดเข้าออกเนี่ย7จุดด้วยกัน
สวัสดีค่ะดิฉันประกากองสิงห์พานิชนะคะ ประธานชมรมผู้ประกอบการค้าอาหารพิษณุโลกนะคะ การมาพูดคุยกันวันนี้นะ อยากจะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ว่าการเปิดการจำหน่ายอาหารในงาน ลอยกระทงนะคะ ขอให้ทุกท่านที่จะมาเที่ยวในงานนะคะ สบายใจได้ค่ะ เพราะว่าเรามีมาตรการป้องกันอย่างดีเยี่ยม ร้านค้าเราที่เคยมี100 กว่า100ถึง120 ล้านเนี่ยนะ เราก็ตัดออก เหลือไม่ถึง100 ล้านนะคะ เพราะว่าเราจะเว้นระยะห่าง แล้วก็กติกาคือ แม่ค้าทุกร้านที่จะเข้ามาในงานมหกรรมนะคะ ต้องผ่านการฉีดยาแล้วอย่างน้อย 2 เข็มนะคะ ก็จะได้มั่นใจแล้วก่อน 72 ชั่วโมงเข้างานนะคะ เรามีการตรวจ ATK ค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนและผู้สัญจรมาเที่ยวนะคะ ต้องปลอดภัย 100% ค่ะ อันนี้เราการันตีนะคะว่าเรา
ตอนนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่า
ระมัดระวังอย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ
ตลาดไหนที่ มีผู้ติดเชื้อ
ระหว่างงานที่จะจัดขึ้นนะคะ ในวันที่ 15 ถึง 19 นะคะ เราจะมีงานมหกรรมอาหารลอยกระทงนะคะ ก็เราสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้วนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ มาชิมมาชมมาช็อปนะคะ ในงานของเราปลอดภัย 100% ค่ะ
ซีนแล้ว2เข็ม นะคะตรวจ ATK นะคะครั้งแรกก็คือจะตรวจวันที่14ใช่ไหมคะ14ทีนี้ก็เลยขอไปว่า17คงต้องซ้ำกันอีกหนึ่งรอบ นะคะ17ซ้ำกันอีกหนึ่งรอบก็แต่ว่าทางอสมเนี่ยเขาจะมาสอนเราวิธีการตรวจ ATK ด้วยตัวเองนะคะไม่ยากไม่ยากนะคะ2เข็มเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นมาตรการที่เราเตรียมไว้ทีนี้อยากจะฝากบอกถึงร้านค้าอื่นๆนะคะถ้าสมมุติว่าเรามีเพื่อนอะไรก็บอกว่าแนวทางต่อไปในการที่จะเข้าขายในมหกรรมหรือจัดงานต่างๆแม่ค้าต้องได้รับวัคซีน2เข็มนะคะ คืออันนี้ให้เตรียมไว้เลยบอกเพื่อนๆเลยบอกว่าถ้าใครยังไม่ได้ไปรับวัคซีนเนี่ยตอนนี้ก็เปิด walk in ให้รีบไปนะคะเพราะว่าแนวทางต่อไปเนี่ยคงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้คงจะต้องมีเหมือนกับใบตัวนี้เป็นใบเซอร์ให้พวกเราเข้างานนะคะเพราะฉะนั้นว่าถ้าสมมติจัดงานไปแล้วเนี่ยเกิดมันเป็นแหล่งระบาดเชื้อโรคอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็กลัวเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจัดตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะก็ขอฝากพวกเราทุกคนด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ